นี่ไงแม่ตรงเนี้ยตัวเนี้ยแม่เห็นหลอกมันชัดๆเลยเห็นไหมเนี่ย
เออ
มันคืออะไรมัน กระเพาะคอมันอะ แม่เห็นกระเพาะคอมันปะ
มันคาบอะไรอยู่มันคาบกิ่งไม้อะ
คาบกิ่งไม้
อันนี้ฝั่งนี้อะแม่
เนี่ยมีอูฐ
อายุชะลอชะลอ
มันกินอะไรคา
กระจอกเทศนกกระจอกเทศ
คาคอมั่ง
อยู่ชะลอแม่แม่โดน เนี่ย ชะลอชะลอพี่เบียร์
เออมันยืนเศร้าอยู่ตรงนี้
อืม นกกระจอกเทศ
มันยืนเศร้าแม่บอกมันยืนเศร้า
เออมันออกเดินแล้วออกเดินตะคุ่มตะคุ่มตรงนู้นละ
อ่าออกเดินตะคุ่มละ
อืมอืม
โน่นอูดเหรอ
อูฐแล้วก็นกกระจอกเทศ
โอ้ นกกระจอกเทศแม่อยู่โน่นข้างใน
อืม
ไม่ work แน่เลยอยู่
ตัวนั้นมันออกเดินตะงุ่มตะงุ่มตะงุ่ม
อืมนกกระจอกเทศ
ถ่ายไม่ค่อยชัด
ไม่เป็นไรไม่มีรถผ่านเลยเนาะ
แม่มองชัดไหมมองชัดถ้าไม่ชัดเดี๋ยวเปิดกระจกให้
เปิดกระจกได้
อะไรนอนอะไรนอนดูนู่น
เนี่ยชัดปะเนี่ยกระจก
ได้ได้
ตัวแดงๆนู่น
เออไม่รู้ตัว
ไม่อูดเลยนอน
อูด
เออ
นกเยอะ
อ้วน
แหละ ตัวใหญ่นะ
นกพวกนั้นก็ยังไม่ใหญ่เท่า
เออไม่ต้องพูดดังๆไม่งั้นน้องๆไม่ได้ยิน
อืม
และ
แสงมันย้อนแสงอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลย
อืม
เห็นปะมันย้อนแสง
อืม
เออ แรดมีหลาย
มอง
และ
ตัว
ไม่เห็นเลย
ตัวใหญ่นะ
แรดมีห้ากระบอก
โอ้เป็นมีเยอะเลยค่ะแม่
หลายตัว
เหรอ
เยอะมาก
อยู่เป็นฝูงเป็นฝูงเลย
อืม
เป็นฝูงเลย ใช่
ไอต้องไปนั่งข้างหลัง
ไหนบ้างฮะ
อืม
มันไม่กลัวรถนะอ๋อมันบินสวัสดเฉวียนเลยนะ
ไม่กลัวรถ
มันบินสวัสดเฉวียนนกกาบบัว
ไปถ่ายตรงนี้ นู่นไปดูใกล้ๆตรงนั้น
โอเคเดี๋ยวแป๊บนะ ตรงนี้ยังเห็นแรดปะไม่เห็นเลยนะ
นู่นนั่นไปนู่น
อ่ะหันหน้ามา
ต้นไม้สองต้นเนี่ยนก
หนีไปได้เลยนะทำไมไม่บินหนีอ่ะ
แม่เรามาเที่ยวอะไรนะคะ
ซาฟารีเวิลด์
สัตว์ซาฟารีเวิลด์สวนสัตว์ซาฟารีเวิลด์
สวนสัตว์ซาฟารีเวิลด์ใช่
ด่านแรกนี่อะไรแม่
สวนสัตว์อะไร
ม้าลาย
ม้าลายใช่ไหม
ม้าลาย
ม้าลายกับซีบ้าเนี่ยโอเคมาซีบ้า
ม้าลาย ซีบ้า
เออซีบ้าซีบ้าเนี่ยม้าลาย ม้าลาย สงสัยตัดแสงได้ไหม
มันยืนเกาะอยู่ตรงนู้นเหมือนอีแหลงเลยนะ
มันยืนก่อนเหรอแม่
นก เออมันคาบอะไรขึ้นไปข้างบน คาบอาหารขึ้นไปกิน
เนี่ยแม่ตรงเนี้ยตัวเนี้ยแม่เห็นตอกมัน
กินถั่ว
ชัดๆเลยเห็นไหมเนี่ย มันคืออะไรอ่ะ กระเพาะคอมันอ่ะ
โอ้โชว์บั้นท้ายแม่
แม่เห็นกระเพาะคอมันป่ะ
มันคาบอะไร
อืม
คาบกิ่งไม้
คาบกิ่งไม้ อ่ะพี่เปียกขยับ
ถ่ายได้ยัง
ถ่ายโชว์บั้นท้ายเลยอะ
หัวท้ายเราไม่รีบร้อน
ไม่รู้
เยอะมากนกกาบบัว
ไม่เคยยินเลยนกกาบบัว
น่าจะเป็นนกเมืองนอกอ่ะ
นกกาบบัว ใช่
ดูต้นไม้นะเยอะแยะค่ะ
เยอะไหมแม่
เยอะ
เออเยอะ
ใช่
ต้นไม้สองต้นน่ะเยอะเลย
ต้นไม้สองต้น
นกเล็กก็มีนกใหญ่ก็มี มีสารพัดนกค่ะ
มองไม่ค่อยเห็น
ฮะ
ไป
ดูได้รอบเดียวมันไม่ให้คุณเข้ามารอบสองหรอก งั้นคุณต้องวนช้าๆถ้าเร็วก็ จบ เสียตังค์แล้วก็ต้อง ดูให้ครบ ถูกปะ
นกเยอะที่สุดเลยนะ
นกเยอะที่สุดนกกาบบัว
ใช่ไหมแม่นกเยอะที่สุด
อืม
ใช่นกเยอะที่สุดเลยนกกาบบัว
นี่กาบบัว อ่างแดงๆ
นกกาบบัวโอ้ยนกเต็มเลยเนี่ยเห็นปะแทนเห็นหน้าผมปะ
บัว
เห็นหน้าผมปะ
เห็น
เออเห็นหน้าแม่ปะอ่ะ แทนกลับไป เออ
แม่เห็นนกไหมอ่ะ
เห็นนะ
เออ
หมดแรงยังแม่
อืม
อ่ะ
เห็นแล้วแพนมาทางนี้ <laughs> ข้างหน้านี่นกเต็มเลย
กาบบัว
นกเต็มเลย เออ เนี่ยทางนี้นกเต็มเลยโอ้โหนกมันเยอะมาก
ส่วนใหญ่เป็นนกนะอยู่
แล้วทำไมมันไม่หนีไปเลยอ่ะ
บิน
เอ้า มันเป็นที่ของเขานะแม่เนาะ
เออเป็นที่ของเขา
ไม่มันน่าจะบินหนีได้นะมันไม่ไปเลยไหม
บินอยู่บนอากาศก็มี
โอ้ไอ้ข้างบนที่บินบินฉบัดเฉวียนนี่มันนกอะไรวะ แล้วก็ไม่ได้เลี้ยงมั้ย
เหยี่ยวหรือเปล่าวะ
แม่บอกว่าเหยี่ยวหรือเปล่า
นกเหยี่ยวอะไรที่มันชอบจิกลูกไก่ขึ้นไปกินนะ
เออเหี่ยว เออมันชอบ
หยิกชอบ
กินโอ้
อ๋อเหยี่ยวชอบหยิกลูกไก่
จิกลูกไก่กินลูกไก่
อืม ลูกไก่เมื่อก่อนเลี้ยงอยู่ที่หนองหินนะ
เหยี่ยวดำ
อ่า
อยู่โล่งๆ เชี่ยวปุ๊บมา
นกเยอะมาก
เอาไปกินกลางอากาศ
ฝั่งนี้ก็มีม้าลายฝูงม้าลายอยู่ฝูงนึงเนี่ย
ลายก็มี
ฝั่งนี้ม้าลาย
มันชอบโชว์บั้นท้ายด้วยแม่ดูดิ
ร่ม ชอบสมพายม้าลาย
อืม นี่นกบนสองต้นนี่ เยอะ เอาหญ้าขึ้นไปทำรังบนนู้น
อืม
นกเยอะนะแม่นะ
อืม
มันอยู่บนต้นไม้เพียบเลย
นู่นนะต้นไม้ต้นนั้นไม่ค่อยมีใบเลยมีแต่นก
ใช่ เออมีแต่นกมีแต่นก
มีแต่นกใช่ไหมแม่
อืม
มีแต่นก เออ มีแต่นกเลย
นกกาบบัวตูสีแดง
นกหลายนกเลยนกเยอะมาก
ขับออกไปละ
ยังไม่หมดเนี่ย
มีเยอะแม่ดินี่แค่เริ่มต้นเองแม่
มี โอ้นี่สองตัวนี้มันเล่นกันเนี่ยฮะ
อืม
ถ่ายยีราฟ ถ่ายยีราฟ โอเคนะแผนเห็นหน้าคนเห็นหน้ายีราฟก็ใช้ได้แล้ว ยีราฟ
หัวยูบัง
ก็แปลกนะแม่เห็นไหมนกเนี่ยมันเหมือนคอพอกเห็นไหมใช่ไหมมันห้อยยาวๆเห็นไหม
อืม อืม
มันเป็นถุงน้ำหรือถุงอะไรมันไม่รู้
อืม
ไม่ใช่มักขายาวจ้ะ
ขายาวเนี่ย
นี่เหมือนนกเมืองไทยขาสั้นโอ้โหต้นนี้เยอะ
ดูดิแม่ มันอยู่ที่นี่มันอุดมสมบูรณ์
อันนี้เป็นกระจุกเลยนะแม่นะเออ
มันกระจุกเลย
มันนอนพักกันอยู่
ในกระจุกเลยนะ
ต้นนั้นก็หนักอึ้งนู่น
นั่นคือตัวหนึ่งตัวใหญ่ๆนี่หลายโลนี่
หลายโล
เนี่ยหัวมันยาวเลย
ว่ายน้ำอยู่
ตัวเล็กก็มีนกอะไร
ตัวเล็กก็มี ลูกมันเลย
ลูกมันแหละ
ลูกมัน
โตด้วย
ตัวเล็กนี่พันธุ์อะไรไม่รู้แม่มันน่าจะคนละอีขายาวอ่ะ
ไม่รู้
ยาวลูกมันแล้วมั้งอยู่ด้วยกันลูกมัน
ขายาวเป็นลูกไม่รู้อะไร
ลูกมัน โอ้นี่เราวนเจอแรดอยู่
มันเป็นลูกนก
แรด
แรด
เนี่ยพวกนี้มันเป็นลูก
เนี่ยฝั่งนี้ก็ นกอาบแดดกัน
ฝั่งนี้ลูกนกตัวเล็ก ขายังไงนั่นอยู่เลย
แทนไปที่คนบ้าง <laughs> เดี๋ยวเห็นแต่สัตว์
มัน
อันแรกมีหลายตัว
ให้โชว์มันโชว์บั้นท้าย
ตัวมันตาย
เคี้ยว มันกินกินฟางเหมือนกินเหมือนควายบ้านเราเลยนะ
เออกินฟางฟางหญ้าเว้ยเพิ่งเห็นว่ามันกินฟางหญ้า
อืม
จริงๆก็เหมือนควายนะอยู่ว่าไหมแต่ว่ามันมีนอแค่นั้น
เออมันควาย แต่มันตัวใหญ่กว่านะ มันตัวใหญ่กว่านะ
ใช่ไหมแม่
อืม
มันเหมือนควายบ้านเราเนาะ
มันตัวใหญ่กว่าควายบ้านเรา เออมันกินฟางข้าวเหมือนกันเว้ย ใช่ไหมมันกินหญ้าธรรมดาเลยนะ
อืม
อืม
ไป
มันจะพากันข้ามถนน
เสือเขาข้างมันไว้นะ
ข้ามทางม้าลายดีๆนะคะ
เสือเขาข้างมันนะ
เออ
เสือตั้งขางมันไว้พี่เปียกระวังมันวิ่งมันวิ่ง
เสือต้องขังไว้ มันวิ่งตามกันเนี่ยมันไม่หลงฝูงเลยตัวนู้นมัน
มันเห็นรถอยู่นะ
ข้ามเออมันรู้จักข้ามหลังรถเรา
ได้เลยค่ะ
เดินเลยนะ
ค่ะไปอยู่ใกล้ๆกวางอ่ะ
โหกวางมันหลบร้อนนะเนี่ยมันหลบร้อน
เออกวางนี่น่ารักดี
เออกวางหลบร้อน
โอ้มันมีตั้งหลายหลายหลายพันนะแม่เนี่ย
หลายพันกวางอยู่รวมกันนะ
กวางอยู่ร่มลูก
เรามองไม่เห็นเลย
หืม
มองไม่เห็นเลยมันมืด
มีโอ้ยตรงนี้เดินต้องแป้งมันนี่
อ๋อมันย้อนแสงคุณต้องหันกล้องไปนี้ผมถอยหลังไปแล้วคุณหันกล้องไปทางนู้นฮะ
ห้าก็ไม่มี
หันยังไง
หันไปทางนู้นเนี่ย
หันยังไง
ห่างปุด
ไม่ใช่หันเอียงเอียงไปทางนู้นเอียง
อย่างนี้เหรอคะ
เออเอียงชัดกว่าไหม
ห่างปุดก็ทุก
ไม่
ชัดกว่าปะ
ตัว
ไม่มันก็เหมือนกัน
เหมือนกันย้อนแสงแสงมันเยอะ แสงมันเยอะเฮ้ยตัวนี้ฝั่งนี้อะไรอ่ะ
ต้องบนด้วย
ฝั่งนี้กวาง
มัน
มันร้อนอ่ะแม่
อืม
ร้อน
มันนอนกันอ่ะ
นอน
นอนกันมันแบบว่า
มันมีนอเดียวนะ
สองค่ะอิว
สองนอ
นอน
มันก็ติดคุก
เออ
นอนกระดิกหูแม่มันหางมันก็กระดิกอยู่นะแม่
มันปัดแมงวัน
อ๋อมันปัดแมงวันเหรอคะ
ปัดแมงวัน ใช่
อันนี้แรดขาวเมื่อกี้เราดูน่าจะเป็นแรดดำเปล่า
เอาเรายกกล้องมายกกล้องยกมือถือมาให้ผมยกมือถือมาให้ผมอย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งปิดไว้อย่างนี้แหละไว้อย่างนี้แหละขอโทษขอโทษ
กำลังโตมัน
หันหน้ามา พอหันหน้ามาดิ คุณหันหลังจะไม่เห็นอะไรอ่ะ
ก็มันหันละแพนไปหาแม่หนุ่น
เต็มหน้าเลยแม่
ยางเม็ดเหลืองเหลืองแม่อยู่ไหน
ที่
กง
อ๋อกับขี้เกียจเหรอแม่
เออ
เขาห้ามลงจากรถเนาะ
ดินอยู่ข้างบนก็มีเยอะ
เดี๋ยวกวางมันตื่นไง
เดี๋ยววางเจอ
มันอยู่ในร่มกันเนาะมันร้อนจัด
เขาห้ามมันร้อน
ขนาดกวางมันยังร้อนเนาะ
อืม
ร้อน
โอ้มันอยู่มันเยอะนะเนี่ยเยอะมากเลยอะ
เยอะอยู่
เนี่ย เนี่ย
ตรงที่หลง
น่ารักดีนะแม่เนาะกวาง
กวางที่ละ
มันตัวเล็กดี
เรื่องเขากวาง
อืม
หางชมพูแหละ
อ่านกกระเรียงใช่ใช่
ใช่ป่ะ นกเรียงหางชมพู
นี่แม่สวยมากเลยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
นกยูงนั้นมันก็แค่ลำแพนพวก
ใช่แผ่ลำแพน
อยู่ตรงไหนไม่เห็น
มันยังไม่แผ่เลยแม่เมื่อกี้มันมีสองตัว
มันไม่แผ่เมื่อกี้น่าจะใช่
จ้ะ
อ๋อนี่ไงนกกระเรียน ใช่ไหม
นกเรียงหางชมพูอะเขาพูดว่า นกเรียง เออ
ไอตัวเล็ก
เป็นนกกี่
ตัวเล็กๆเลยแม่ตัวเล็กๆๆเนี่ยกวางมีเขาแล้วด้วย
เข้าเป็นฟาง
อ่าเป็นกวาง
ผู้มันมีข้าว
เนี่ยเดินผ่านรถเราเต็มเลย
ตัวเมียไม่มีข้าว
อืมเปล่าแล้ว เหรอ
อ๋อตัวมีอ๋อมีเขานี่ตัวผู้ใช่ไหมแม่
เออน่าจะอย่างนั้น
อืมเนี่ยเดินผ่านเราเนี่ย
ผ่านกล้องเลยอะ
ตัวเมียไม่มีข้าว
เออ
ผ่านกล้องเลยนกนกฝูงนก
โอ้ยนกเยอะ เสียงนกทั้งนั้นเลยฮะ
เสียงนก นกตักตักตาแกโอ้นั่น ตรงนั้นฝูงกวางหรืออะไรตัวใหญ่อะควายมั้ง
เฮ้ย
ควายป่ะนะ ฝูงนั่นควายป่ะ
อ๋ออ่าเขาเรียกอะไรนะที่ภูเขาอยู่บนเขามันเป็นอย่างนั้นอะ
นกกูปีอ่ะ
อะไรนะ เออเอออะไรสักอย่างอะ
กูปีป่ะ
ใช่ใช่ฝูงนั้นอะ
ฝูงนั่น เออ เยอะ
อยู่เป็นฝูงเลยอะ
โอ้นี่มันมีหงอนด้วยไหมนกเนี่ยนกอะไรนี่นกยูงมั้งเนี่ย
เนี่ย
กลับบัวอะไร
ไม่นกกระเรียนเขาบอกนกกระเรียน
อันนี้นกกระเรียนแล้วนะ นกเยอะมาก
มันหนักมาก
หลายสายพันธุ์ ไอ้รถกระบะคันเมื่อกี้มันจอดนอนแล้วมั้งสงสัย
ไม่จอดหรอกเขาก็ดูไปเรื่อยๆอันนี้กวางตัวเล็ก
กวางตัวเล็กๆอันนั้นรถของซาฟารีเองนะ
ยากขึ้นไปทำหลัง
ๆใช่ใช่
โอ้นี่ดงนก เอ้ฝั่งเนี้ยดงนกเลยอ่ะ
นกมันเยอะไหนหนักอึ้ง
อ่านั่นอยู่มันเป็นตัวอะไรนะ เขากำลังให้อาหาร
อ๋อกำลังแจกอาหารนะ
ฝั่งนู้นค่ะฝั่ง มันยืนเตรียมจะกินข้าวกินอาหารละ
อ๋อ
โอเคแล้วยูพอแล้ว
ตัวเนี่ยหลายตัวนี่ไงเมย์เห็น
โอ้หลายตัวเว้ย
สิงโตตัวผู้ป่ะ
แม่ที่มีขนนะแม่ชอบใช่ไหมนะฮะ
หลายตัวนะ
เออตัวผู้อ่ะ
ไปเลยไข่พี่เปียกไป
มีทั้งตัวผู้ตัวเมีย
โอ้ทั้งตัวผู้ตัวเมียแหละเนี่ย รถเจ้าที่ก็อยู่ใกล้ๆอ่ะ
โต
ก็
นั่นรถอะไรของเขา
รถ
รถของซาฟารี
รถของซาฟารีแม่
โอ้ผมนึกว่าเขาไม่ให้ดูแล้ว
ไอ้ก็บอกแล้วว่าวนมา
ได้เข้ามาดูเหมือนกันเว้ย เนี่ยข้างหลังเขาก็จอดดูเลย มันอยู่กันนกเลยนะโอ้โหนั่นนกเยอะเหมือนกันนะ นี่นี่แม่ด้วยนี่
พี่เบียกเอามือออกพี่เบียกเอามือออก
เห็นป่ะ อ๋อ มันดำผุดดำว่ายอยู่นะ
นกทั่วทั้งสวนนี้มีเป็นพันๆตัว
โอ้มีเป็นพัน
เมื่อกี้เสี่ยวเปียกที่ว่าเปิดออกไปดีไหมภาพหัว
เอาเสือ
บอกว่าอันตรายยังจะโผล่
ไปก่อนเอาไปกินเลย
ออกไปเออ
อ้าวมันดุเลยแม่
ก็ตกใจปุ๊บเดี๋ยวมันเผลอแป๊บมันก็จะ
ฮะ มันดุ
ปุ๊บ
ยิ่งตัดผมนี่แม่ขับครอบหัวอย่างเงี้ยทำไงแม่
เลย โอ้เนี่ย คำเดียวเลยไหม
เออคำเดียวอ่ะ
หัวกระหม่อม
คำเดียวนี่อยู่ในวิดีโอบอกว่าเนี่ย
เออ
คำเดียวเลย
ทำอะไรเผยเลย
ทำอะไรประมาทแล้วอันดินที่เมื่อกี้มันโผล่มา ตีลังกาเลยไม่เห็น
มันร้อนมันไม่ค่อยพูด
ตอนที่สายฟ้าพายุมามันขึ้นทางนี้แล้วมันก็มาขี้กองใหญ่ ไอ้พายุบอกว่าขี้มันเหม็นมาก
กินของดีๆที่นี่
ขี้มันเหม็นมาก
ขอกินของดีๆแล้วขี้มันเหม็นแล้วแม่
ถ้ากินผักกินหญ้าไม่ค่อยเหม็นนะกินของดีๆขี้มันเหม็น
ของบำรุง
ได้ค่อยๆนั่นไงแม่พอมามันนั่นไงนั่นไงสองตัวนี่
นั่นไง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 อ้า
เออ
สองตัวมันขี่หลังกันนี่
เออมันขี่เลย
มันเล่นกันอ่ะ
พี่วิ่งอย่าเอามือออก
เมื่อกี้ไม่ทันเห็นป่ะ
มันโยกกันจะตัวแดง
มันหยอกกันมันเล่นกัน โน่นนั่นไงตัวใหญ่ด้วย
อ้า วโอ
โอ้โหตัวใหญ่ด้วยมันยืนเนี่ยมันยืนขึ้นมาเนี่ยโอ้โหตัวใหญ่ด้วยเนี่ย
ใหญ่ไม่ใช่ตัวเล็ก
้
แล้วตัวใหญ่นะเนี่ย
ๆ
โอ้โหเหมือนช้างน้ำเลยดูดิ
ขึ้นมาหลัง
โอ้ยเหมือนพุงอยู่เลยอยู่
โอ้โหตัวใหญ่มากนะน่ะ
นูนเลย
โอ้โหตัวใหญ่นะน่ะ
ใหญ่
ตัวไม่เล็กนะน่ะนะ ใหญ่มากแล้ว
ใหญ่ใหญ่เห็นละ
โอ้เนี่ยยุบลงไปโอ้โหฟุบงโอ้โห ได้เห็นเหมือนกันวะ ไม่ขึ้นมาตอนในสายฟ้าพายุมามันขึ้นมาสองสามตัวเลยอ่ะ
ไม่ไม่นุ่นพี่เปียกมันอยู่นู่นมันนอนอยู่ใต้ต้นไม้ก็มี
เฮ้ย
จริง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 
มันนอนมันลงน้ำมันอยู่ในน้ำแล้วมั้ง โอ้ควายป่าแอฟริกา
แพนเลยถ่ายแพนเลย
ควายป่ามันดุสิ
มันดุอะแม่
ควายป่าแอฟริกา
ไฟป่ามันดุ
มันดุอ่ะ
ใช่
ตัวมันก็พอๆกับควายบ้านเราเนี่ยว่า
ตัวเล็กกว่าด้วยพี่เปียกกับฟ้า
เออ
อ่ะกดโอเคเลย
ขายาวไหมแม่
ขายาว
เออมันวิ่งเร็วนะจากจอกเทศเนี่ย
อ่ะไปเลยค่ะอยู่
ขามันยาวก้าวทีก็ต้องเยอะ
เออมันวิ่งกว่าโอ้โหมันวิ่งเร็วกว่าคนอีกไหม
เมื่อกี้แม่ก็ไม่ได้ตกใจเธอละแม่ตกใจเสียงไงอ่ะ
ตกใจที่มันเผลอ ดีไม่ได้ทุบหัวโล้น
ฮะ
แล้วอ้อไป
ตะทุบหัวโล้นโอ้แม่
เออ
ตะคุบหัวโล้นเลยล่ะโอเค
เอาจริงนะจะบอกให้
เสือเบงกอลด้วยนะแม่
เออมันอ้าปากอ้าปากนอนเลยเนี่ย
นอนท่าสบายมัน
นอนท่าสบายเลย เอาหัวห้อยลงน้ำหัวห้อยใกล้ๆน้ำมันเย็นนะ
หลับสนิทเลยนะอยู่
เย็นเลยนะหลับสนิทเลย
อ่ะโอเค
แม่เห็นมีควายยัง
เห็นแล้วนะ
เออมันนอนท่า
มันตายหรือมันนอนอยู่
มันนอน
มันท่านอนมันโอ้โห
ไม่ถ้านอนมัน
น่ารักมาก
เหมือนตายเลย
อีกตัวอีกตัวแพนไปข้างๆนู้นอีกตัวเออนั่นไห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 น
โอ้นี่ท่านอนมาแล้ววะเนี่ย
นี่ท่านอนมัน
โอ้ ท่านอนมันนอนตายเลย แรดตัวใหญ่เลย
ขุด ขุดยาก
นี่ก็โชว์บั้นท้ายอย่างนะ
จัง
มันโชว์บั้นท้ายอยู่ไหมดูดิ
โอ้ตัวใหญ่นะแรด โอ้ตัวนี้
โอ้โห
มันใหญ่กว่าควายนะ
ดูท้องช้าง
ใหญ่กว่าควายนะแม่
ใหญ่ก็เยอะ
เออใหญ่กว่าควายน้องๆช้างอ่ะ
เอาช้างได้
น้องๆช้างเลย เล่น
กินได้
อ๋อมันมีหลายมุมให้คนเวลาคนวนจะได้เจอว่า
อ๋อมีรถท่องเที่ยวด้วยอยู่รถแบบนั่งแบบ
อ๋อบางคนก็ไม่มีรถมาไงก็คือขึ้นไง
ใช
เป็นไปได้เป็นไปได้
่
ขึ้นรถท่อง
ใช่
นั่นค่ะรถเขาอะแม่นู่นรถขาวๆอะแม่
เที่ยว เออ
ใช่รถ ท่องเที่ยว